สวัสดีครับวันนี้ตรงกับวันที่ 8 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2565 นะครับ ทุกวันสุดสัปดาห์เราก็จะมาคุยกันเรื่องกีตาร์นะครับ วันนี้เป็นตอนที่ 3 แล้วสำหรับเพลง ค้างคาวกินกล้วยนะครับนะตอนที่ 1เราได้พูดถึงทำนองท่อนแรกก็คือ นะครับ ท่อนที่ 2 อยู่ในตอนที่ 2 นะครับก็คือทำนอง นี้นะฮะ จะเห็นว่าทั้งสองท่อนเนี่ยใช้เทคนิคต่างกันนะครับ แนวคิดในการคิดทำนองประสานเนี่ยท่อนแรกเราใช้ลักษณะของคอร์ดลักษณะ เบสกับคอร์ดเดินสลับกัน ท่อนแรกใช้คอร์ด C คอร์ดเดียวเท่านั้นเองนะครับนะ แล้วก็มาใส่ทำนอง ส่วนท่อนที่2เนี่ย ใช้ลักษณะการประสานเสียงแบบ2แนวก็คือใช้แนวเบส กับเมโลดี้นะครับ เป็นลักษณะนี้ เบสก็เดินลักษณะทำนองนี้ ประมาณนี้เอามารวมกับเมโลดี้เมโลดี้จะเป็นลักษณะ มารวมกับเบสก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับอันนี้คร่าวๆนะครับใครอยากดูละเอียดกว่านี้ก็ย้อนไปดูนะคลิปตอนที่ 1 กับตอนที่ 2 นะครับ ตอนนี้มาถึงท่อนที่ 3 ของเพลงนะครับนะท่อนที่ 3 ของเพลงนี้ก็จะใช้ แนวคิดคล้ายๆกับท่อนที่ 1 ท่อนที่ 1 ที่ใช้คอร์ดลักษณะนี้ นะครับเหมือนกับเอาของเก่ามาใช้ใหม่แต่ว่าไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะ เราจะใช้เสียงประสานที่เปลี่ยนไป เมโลดี้ของท่อนที่3เนี่ยทำนองจะเป็นลักษณะนี้ จะเห็นว่านะ เราเล่น สาย 1 ช่องที่ 5 คือเสียงลาลาค่อนข้างจะเยอะนะ นะครับ ท่อนแรก ใช้คอร์ด C นะท่อนนี้ ใช้คอร์ด minor บ้างเราจะใช้คอร์ด A minor ก็คือ นะ เอานิ้วเนี่ยกดช่องที่ 5 นะครับ3สายล่างกดพาดไปเลย ลาโดมีนี่คือคอร์ด A minor นะครับนะ คอร์ดลักษณะนี้นะ แล้วก็เล่นสลับกับเบส ของคอร์ด A minor เบสหลักก็คือตัวลา นะ เบสอีกตัวเบสอีกตัวนึงก็คือตัวมีนะครับเล่นสลับกัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาเมโลดี้ของท่อน3มาใส่เนี่ย นะครับช้าๆก่อนนะครับ จะเห็นว่าตอนจบของท่อนที่3เนี่ยเราจะใช้คอร์ด อื่นตามมาด้วยนอกจาก A minor แต่คอร์ดหลักคือ A minor นะครับ ตอนจบก็จะใช้คอร์ด G นะสายเปล่า ซอน ที คอร์ด E minor มีพอมาตัวเล ใช้คอร์ด G ก็คือ ทีซอนเล นิ้วก้อยเป็นตัวซอน มี3เสียงสุดท้ายก็คือใช้คอร์ด E major นะครับ เห็นว่านิ้วชี้เนี่ยกดช่องที่1สาย3เนี่ยมันเป็นโน้ตนอกสเกลก็คือซอน sharp นั่นเอง นะครับ อันนี้คอร์ดปิดท้ายของท่อนที่3นะครับดูอีกครั้งหนึ่งคอร์ดหลักจะใช้ A minor E minor G เติมตัวซอน E ธรรมดา จบด้วย C อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้มีเล่นหลุดบ้างเล็กน้อยขออภัยด้วยนะครับ G เติมตัวซอน E ธรรมดา E จบด้วยตัว C อันนี้คือท่อน3นะครับเนี่ย ตั้งแต่ท่อน1ท่อน3เราจะลองมาเล่นต่อเนื่องกันดูนะครับ ทำนองหลักของเพลงนี้ก็จะมีอยู่3ท่อนนะครับ เราจะเล่นวนไปท่อนหนึ่งแล้วก็จบท่อนหนึ่งเลยก็ได้นะครับ หรือจะต่อท่อนพิเศษที่บางคนเรียกว่าลูกหมดนั่นเอง นะครับอันนี้จะคุยในครั้งต่อไปนะครับ ครั้งนี้นะครับจบแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ